วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ผมนะครับ เป็นผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรมูลนิธิรัฐบุรุษนะครับ ผมพลตรีสายทองปลัดกองนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากดรธนพัฒน์ ภาธุระหรือดรโจนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่มาให้ทดลองนึงผมอยากจะทดลองเกี่ยวกับพาราเราจะเห็นว่าต้นยางพาราของผมเนี่ยเปลือกแตกนะครับ เปลือกแตกกรีดแล้วไม่ไม่มีน้ำน้ำยางออกเลยนะครับ น้ำยางออกนะครับ อันนี้ท่านเด่นชัยชุมผอมนะครับ เป็นผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาสระแก้วท่านมาเป็นผู้สังเกตการณ์ด้วยนะครับ ผมจะเรียนท่านดรเนื่องจากของผมเนี่ยแตกมีจุลินทรีย์ที่สามารถแก้ไขสถานการณ์แบบนี้ให้สามารถกลับมากรีดเรียสามารถทำให้ต้นยางกลับมาสมบูรณ์ได้ถูกต้องไหมครับท่านผมพูดถูกไหมครับพูดถูกครับ
ครับ ครับใช่ครับ
ท่านลองอธิบายที่เมื่อเมื่อทำมานี้ทำตรงนี้แล้วเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแล้วน้ำยางจะกลับมาประมาณเมื่อไหร่นี่ครับ
น่าจะทำประมาณสามสี่รอบอาทิตย์ละครั้งหนึ่งครับ
อาทิตย์ละครั้งนะครับ
ใช่ครับ
อาทิตย์ละครั้งนะครับ สิ่งที่ต้องทำเป็นจุลินทรีย์แบบแบบไหนครับเป็นแบบน้ำ
เอ่อตัวนี้จะเป็นแบบน้ำครับ
ราดข้างบนหรือ
เอ่อ
พื้น
โคนครับโคนแล้วก็ลำต้นเลยครับ
ราดโคน จำคนนะแต่นี่เตรียมพร้อมนะครับ
จะพอแล้วครับ
เตรียมพร้อมเดี๋ยวสักครู่จะชมการสาธิตนะครับ ไปเราเริ่มทดทดลองนะครับนำจุลินทรีย์มาทดลองนะครับ จุลินทรีย์นี่เห็นเขาบอกว่าเป็นจุลินทรีย์ประสิทธิภาพสูงนะครับทนต่อสภาพแวดล้อมสูงนะครับนี่ปรับโครงสร้างภายในดินนะครับ ครับตอนนี้เราเริ่มแล้วนะครับต้นนี้เป็นต้นที่เปลือกแตก เปลือกแห้งต้นแห้งด้วยนะครับ เห็นว่าต้นยางเราก็ไม่น้อยนะครับที่มีลักษณะนี้นะครับ เปลือกแตกแล้วก็กรีดไม่ได้นะครับ ถ้าต้นนี้ได้ผลเราก็จะทำไปเรื่อยๆครับเพื่อให้ต้นยางสามารถกลับมากรีดได้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหกมิถุนายนนะครับเนี่ยต้นที่สองครับเหมือนกันครับ ต้นนี้ก็เปลือกแตกเช่นเดียวกันครับ เราทำนำจุลินทรีย์มาในการใส่ใส่เขาเรียกว่ารอบๆโคลนแล้วก็ฉีดเข้าที่ต้นนะครับบางต้นจะเห็นว่าเปลือกแตกครับเปลือกแตกต้นนี้ไม่สามารถกรีดได้นะครับกรีดไม่มีน้ำยางนะครับนะครับวันนี้เริ่มต้นเราเริ่มต้นจากวันที่ สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดท่านดรโจมีอะไรต้องต้องอธิบายไหมครับเชิญครับ
รอดูสามสี่วันก็มากรีดดูนะครับ ถ้าหากว่าเปลือกเขานิ่มแล้วก็ปล่อยให้เขาพักฟื้นอยู่สักเดือนหนึ่ง ครับช่วงหนึ่งเดือนเนี่ยก็พยายามมาฉีดบ่อยๆครับ เจ็ดวันครั้งหนึ่งอาทิตย์ละครั้งนะครับ
โอเค ครับ
ครับเพื่อที่จะเขาจะสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ครับ ครับพวกนี้ครับเขาจะสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ครับ
สร้างเซลล์อืม ท่านท่านผอการยางสระแก้วมีอะไรพูดไหมครับ
เป็นมิติใหม่ครับนะในเรื่องของจุลินทรีย์ที่จะสามารถ ปรับนะครับแล้วก็มารักษาในเรื่องของเกี่ยวกับโรคยางพาราต่างๆนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับวันนี้ที่ มีท่านดอกเตอร์นะครับ ให้ความรู้แล้วก็นำการปฏิบัติมาให้พวกเราเห็นนะครับเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับเมื่อสักครู่ผมชี้ไปที่มดแดงเนี่ยมดแดงยังยังมีชีวิตนะครับยังเคลื่อนไหวได้สบายเลยว่าครับจุลินทรีย์ไม่มีไม่มีโทษต่อเกษตรกรที่นำไปใช้นะครับตรงนี้ก็สามารถสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
ก็จะติดตามนะติดตามกับต้นนี้เป็นโดยเฉพาะเลยครับเป็นพิเศษโดยเฉพาะนะครับ ขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ